สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับสำหรับในวันนี้เนี่ยจะเป็นเนื้อหาที่ผมจะมาอัปเดตข้อมูลของตัวละครให้ได้ดูกันนะครับ สำหรับตอนแรกเนี่ยผมก็จะมาอัปเดตความสามารถของอุซึมากิโบรูโตะนะครับ ว่ามีทักษะยังไงแล้วก็มีความแข็งแกร่งยังไงครับ เริ่มจากค่าความสามารถนะครับโดยแบ่งตามนี้ พลังกายอยู่ที่ 120 สติปัญญา 90 ประสาทสัมผัส 130 ความคล่องแคล่ว 160 จักระ 140 และการเจรจา 90 ครับ ในส่วนต่อไปคือส่วนของทักษะครับแบ่งตามนี้เลย ทักษะการหลบหลีก 4 ดาว การต่อสู้มือเปล่า 3 ดาว คาถานินจา 3 ดาวครับ และมาในส่วนสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือคาถานินจาที่ใช้ได้ในตอนนี้นะครับ มีคาถาน้ำกระสุนละอองน้ำครับ คาถาลมฝ่ามือลมกด คาถาสายฟ้าอัศนีบาทสีม่วง และคาถาแยกเงาครับ แล้วก็มีคาถาล่าสุดนะครับ ซึ่งก็คือคาถาดาวกระจายสายฟ้านั่นเองครับ นี่ก็เป็นข้อมูลของโบรูโตะในปัจจุบันนะครับ ข้อมูลนี้เนี่ยคือข้อมูลอัปเดตจากในมังงะนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ